สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในวิชาสุขศึกษานะครับ เรื่องการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศวิถี พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันเลยครับ
สวัสดีค่ะสำหรับสุขศึกษา ป สี่ วันนี้นะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของพฤติกรรมทางเพศนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูตัวชี้วัดกันก่อนเลย ตัวชี้วัดแรกก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนเองตามวัฒนธรรมไทยได้นะคะ และตัวชี้วัดที่สองก็คือยกตัวอย่างวิธีการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนกันครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะ ลองเลือกดูว่าสิ่งของเหล่านี้สิ่งไหนเหมาะสมกับเพศชายและสิ่งไหนเหมาะสมกับเพศหญิงนะคะ ก็จะมีลูกบอล ตุ๊กตาหมี กระโปรง ไม้ปิงปอง รถของเล่นเด็ก กิ๊บติดผม แล้วก็ชุดเสื้อกางเกงนะคะอ่ะ เดี๋ยวครูนับหนึ่งถึงห้านะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ เราไปดูเฉลยกันเลยว่าตอบตรงกันไหมนะคะ อ่า เป็นไงคะ ตรงกับที่นักเรียนได้ลองคิดไว้ไหมคะว่าเพศชายเนี่ยก็จะมีลูกบอล ไม้ปิงปอง รถของเล่นเด็ก แล้วก็เป็นชุดเสื้อกับกางเกงนะคะ ส่วนเพศหญิงเนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตาหมี กระโปรง แล้วก็กิ๊บติดผมนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าบทเรียนกันเลยนะคะ สำหรับการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศตามวัฒนธรรมไทยเนี่ย ปัจจุบันนี้ในสังคมไทยนะคะ เป็นสังคมที่ค่อนข้างจะถือเรื่องเพศเป็นที่สำคัญเนาะ ก็เลยทำให้มีวัฒนธรรมในการปฏิบัติตนของทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิง ยกตัวอย่างเช่นเพศชายเนี่ยก็จะยกย่องเพศหญิงให้เป็นเพศแม่นะคะ ส่วน เพศชายเนี่ยก็จะถูกยกย่องให้เป็นผู้ดูแลในฐานะครอบครัว เป็นผู้ดูแลครอบครัวเป็นต้นนะคะ เรามาดูกันว่า แต่ละ การปฏิบัติตนเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ เริ่มจากเพศชายก่อนนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ เพศชายเนี่ยในวัฒนธรรมไทยเนี่ยยกย่องว่าเป็นผู้นำ เพราะว่าเป็นเพศที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็เป็นผู้นำครอบครัวได้เนาะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่ประพฤติดังนี้ หนึ่งเลยก็คือเป็นสุภาพบุรุษ การเป็นสุภาพบุรุษในที่นี้ค่ะ คือเราต้องรู้จักการให้เกียรติแล้วก็ยกย่องเพศหญิงนั่นเองนะคะ ต่อมาคือเราจะต้องมีความเสียสละ รับผิดชอบห่วงใยผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของเราหรือว่าเพื่อนหรือว่าญาติของเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยเราต้องมีความจริงใจซื่อสัตย์ ไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะคะ ไม่ก้าวร้าวรุนแรง การเป็นเพศชายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องก้าวร้าวหรือรุนแรงเนาะ ผู้ชายเนี่ยก็สามารถที่จะอ่อนโยนได้เหมือนกันเนาะ โดยการเลือกทำพฤติกรรมที่ไม่มีความก้าวร้าว ไม่โวยวาย ไม่ตะคอก เป็นต้นนะคะ แล้วก็ต้องฝึกความอดทนอดกลั้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยจะต้องมีความเคารพผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตน และผู้ชายเนี่ยมักจะเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยผู้ชายก็คือ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็มักจะช่วยเหลือในผู้ที่อ่อนแอกว่านะคะ เพียงแต่ว่าเพศชายเนี่ยอาจจะเข้มแข็งมากกว่าเท่านั้นเองนะคะ อ่ะต่อไปเราไปดูกันที่เพศหญิงก็คือฝั่งทางขวามือนะคะ เพศหญิงเนี่ยในวัฒนธรรมไทยเนี่ยอย่างที่ครูได้พูดไปตอนแรกแล้วก็คือถูกยกย่องว่าเป็นเพศแม่นะคะ เพราะว่าเป็นเพศที่มีความอ่อนโยน มีความประพฤติปฏิบัติที่ดีนะคะ ดังนั้น เราจึงต้องเป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อย รู้จักอดทนอดกลั้น รักนวลสงวนตัว เห็นคุณค่าในตนเองนะคะ มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ รู้จักการแสดงความห่วงใย เอาใจใส่ให้เกียรติผู้อื่นนะคะ แล้วก็พูดจาไพเราะอ่อนหวาน เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย เราต้องให้ความเคารพผู้ใหญ่อ่อนน้อม แล้วก็ถ่อมตนนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นโดยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเนี่ย เอ่อ ให้เหมาะสมเนี่ย แน่นอนเลยว่าต้องเป็นในเรื่องของการไหว้ การไหว้ผู้ใหญ่เนี่ยนะ เป็นมารยาทที่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ก็พึงปฏิบัติเนาะ คือยังไงก็ต้องปฏิบัติทุกวันอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรามาโรงเรียน เอ่อ ผู้ปกครองมาส่งเรา หรือว่าผู้ปกครองมารับเราในช่วงเย็นนะ ก็จะมีคำว่าสวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับคุณครู อย่างนี้เป็นต้นนะ เป็นสิ่งที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูกันในเรื่องของการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่เหมาะสม ในเรื่องของเพศนะคะ ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เอ่อ ตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆ นักเรียนจะพบว่ามีข่าวในเรื่องของการถูกล่วงละเมิดทางเพศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ โดยอันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยส่วนมากก็คือจะมาจากคนแปลกหน้าหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นคนใกล้ชิดที่เรารู้จักกันก็ได้นะ อ่า ก่อนอื่นเนี่ยครูก็จะถามนักเรียนว่านักเรียนน่ะเคยเห็นไหมข่าวที่เป็นในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศเนาะ ถ้าเกิดว่าเคยเห็นเนี่ยนักเรียนเห็นจากสื่อไหนนะ ลองตอบในใจดู แต่ครูคิดว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยต้องเคยเห็นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เดาว่าน่าจะเคยเห็นจากอาจจะเป็นการอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าการดูข่าวทางโทรทัศน์ต่างๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าเออช่วงนี้เนี่ยมีข่าวประเภทเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็เป็นภัยที่ เกิดขึ้นโดยที่เรา อาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวนะ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราเนี่ยจะมีวิธีการหยุดหรือว่าป้องกันระมัดระวังตนเองให้ปลอดภัย ให้หลีกเลี่ยงจากอันตรายทางเพศได้ยังไงนะคะ อันแรกเลยเนี่ยหนูต้องไม่อยู่คนเดียวตามลำพังกับ ไม่ว่าจะเป็นกับคนแปลกหน้าหรือว่าคนที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องดูว่าถ้าเขาไม่ใช่สมาชิกในครอบครัว ไม่ใช่ญาติ หรือว่าไม่ใช่คนที่พ่อแม่ผู้ปกครองเราไว้ใจเนี่ย ก็คือต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ต่อมาแล้วคือเราจะไม่รับของจากคนแปลกหน้านะคะ โดยเฉพาะของกินเลยเนาะ เราไม่รู้ว่า สิ่งที่เขาให้เรามาเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันมี อะไรผสมอยู่หรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ต่อมาเลยก็คือไม่หลงเชื่อคำชักชวนจากคนแปลกหน้า ไม่ใช่ว่าใครชวนไปไหนก็ไปได้เนาะ อย่างแบบ สมมติว่าเขาเดินเข้ามามีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาหานักเรียนหญิงแล้วบอกว่าหนูไปกับลุงไหม เดี๋ยวลุงพาไปส่งบ้าน อ่ะเราก็ต้องพิจารณาดูก่อนใช่ไหมคะว่าเรารู้จักหรือว่าไม่รู้จักเนาะ ถ้าไม่รู้จักก็ต้อง ถอยออกมาก่อน แล้วก็ อาจจะต้องพยายามติดต่อพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าแจ้งคุณครูนะคะ เพื่อระวังอันตรายจากคนเหล่านั้น หรือว่าเวลาที่มีใครเอาของกินแปลกๆมาให้เรา เราอาจจะต้องปฏิเสธด้วยการใช้คำพูด ในลักษณะที่ว่าหนูอิ่มแล้วไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือเราจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ ก็คือไม่อยู่ลำพัง ไม่รับของจากคนแปลกหน้า แล้วก็ไม่หลงเชื่อคำชักจูงจากคนอื่น แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือหนูต้องไม่เล่นในที่เปลี่ยวตามลำพังนะคะ ถ้าหากว่าจะไปที่ไหนตามลำพัง หรือว่าแม้กระทั่งว่าการเดินกลับเข้าบ้านในซอยเปลี่ยวๆเนี่ย ก็ควรจะมีพ่อแม่เพื่อนหรือว่าผู้ปกครองไปด้วยนะคะ อ่ะต่อไปก็คือ ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติเนี่ยให้รีบแจ้งผู้ใหญ่ครูหรือว่าพ่อแม่ทันทีนะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์ผิดปกติก็คือมีคนแปลกหน้ามารับเราวันนี้เนาะ หรือมีคนเอาของ ของเล่นมาให้อยู่ดีๆก็มีคนเอาของเล่นมาให้ที่โรงเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย โดยเฉพาะนักเรียนหญิงนะคะ ก็คือจะเอ่อไม่แต่งกายแบบ เสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาสั้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พยายามแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยแล้วก็มิดชิดนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยจากการโดนล่วงละเมิดทางเพศนะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคนมาล่วงละเมิดทางเพศเรา ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือทันที อ่ะเรามาดูกันว่ายกตัวอย่างการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ แบบไหน อันแรกเลยก็คือยกตัวอย่างเช่นมีคนมาจับเนื้อต้องตัวเราโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เป็นคนแปลกหน้า เป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ หรือเขาอยู่ดีๆก็บังคับให้เราไปจับร่างกายของเขา ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของร่างกายก็ตามนะคะ หรือเขาบังคับให้เราดูภาพหนังโป๊ต่างๆ หรือเขาส่งรูปที่มีลักษณะเป็นภาพที่อนาจารเข้ามาให้เราทางออนไลน์เนาะ อย่างที่นักเรียนรู้กันก็คือในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีสื่อออนไลน์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะเข้ามาใน ชีวิตประจำวันของเรานะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เราก็จะต้องไม่ตอบแชทของคนที่ส่งรูปโป๊รูปออนไลน์เหล่านี้เข้ามาให้เรานะ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะที่ครูได้พูดมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้อง ระวังถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะ ต้องรีบแจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองครูหรือว่าผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ทันทีนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครูก็จะมีคำถามมาให้นักเรียนช่วยกันคิดนิดนึงค่ะ ถามว่าพฤติกรรมในข้อใดต่อไปนี้อาจจะทำให้เกิดอันตรายทางเพศได้ ข้อหนึ่งเลยคือ A บอกครูเมื่อผู้ชายเห็นเมื่อเห็นผู้ชายที่ไม่น่าไว้ใจ ข้อขอไข่ B ปฏิเสธขนมที่คนแปลกหน้าให้ คอควาย C ไม่ยอมคุยกับคนแปลกหน้าที่ไม่คุ้น งองู D เดินกลับบ้านในซอยเปลี่ยวตอนดึกคนเดียว อ่ะ นักเรียนลองวิเคราะห์ดูสิคะว่าพฤติกรรมในข้อใดต่อไปนี้ที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายทางเพศได้ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเฉลยนะคะ ดูซิว่าตอบตรงกันไหมนะคะ อ่า ตอบข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ D เนี่ยเดินกลับบ้านคนเดียวในซอยเปลี่ยวกลางดึกนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามเนี่ยสามารถที่จะเป็นการปฏิบัติตนเพื่อช่วยให้เราเนี่ยป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น อันตรายทางเพศที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าข้อสี่ ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยงองูเนี่ยการที่ดีเดินกลับบ้านคนเดียวในซอยเปลี่ยวตอนดึกเนี่ยจะเป็นการปฏิบัติตนที่ทำให้เสี่ยงต่ออันตรายนะคะ เพราะว่าอาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศหรืออาจจะถูก จี้ปล้นขโมยลักทรัพย์อย่างนี้ได้เป็นต้นนะคะ อ่า มาสรุปกัน สำหรับพฤติกรรมทางเพศที่เราเรียนไปวันนี้นะคะ ผู้ชาย ผู้หญิงต้องสุภาพเรียบร้อย รักนวลสงวนตัว และเอาใจใส่บุคคลรอบข้างเนาะ ส่วนผู้ชายต้องเป็นสุภาพบุรุษ เสียสละอดทน และช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่านั่นเองนะคะ สำหรับการปฏิเสธอันตรายจากทางเพศเนี่ยก็ได้แก่การไม่รับสิ่งของจากคนแปลกหน้า การร้องขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอันตราย การไม่เปิดบ้านรับคนแปลกหน้า ไม่อยู่ที่เปลี่ยว และแจ้งคุณครูทันทีเมื่อมี สิ่งที่ผิดปกติขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูพ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะบอกได้หมดเลยเนาะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับครูตั้มหวังว่านะ นักเรียนคงได้ความรู้และทำความเข้าใจกับคลิปวิดีโอแล้วก็สามารถนำความรู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนี้หรือว่าคลิปวิดีโอก่อนๆนี้ นำมาตอบคำถามนะครับเพราะว่าท้ายคลิปนี้ จะมีลิงก์นะเพื่อเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับทั้งหมดจำนวนสิบข้อเหมือนเดิมก็คือให้หนูเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดเพียงหนึ่ง ตัวเลือกเท่านั้นนะครับทำใน Google Form แล้วก็ส่งกลับมานะครับแล้วครูตั้มจะตรวจให้คะแนนนะครับทำส่งกันมาเยอะนะครับเพราะว่าเราจะได้มีคะแนนเก็บเนาะจะได้ ผลการเรียนจะได้ออกมาดีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอตัวจบไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ